เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knight RE BIRTH นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะมาทำนะครับหกดาวเนาะนะครับผสมหกดาวนะครับ และนำไปเจาะนะฮะหลายๆคนเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าทำหกดาวยังไงเนาะนะครับเฮ้ยเอาตัวที่เกมแจกมาเนี่ยไปเจาะเลยดีไหมนะครับ ก็บอกเลยว่าไม่คุ้มนะครับ เดี๋ยวไปทำวิธีทำตัวละครหกดาวคุ้มๆกันนะครับ แล้วก็นะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูด้วยว่าเจาะใครนะคุ้มสุดนะครับอ่ะก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยนะครับ ซึ่งนะครับเนาะตัวที่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบบว่าสายเติมนะเอาตัววัตถุดิบเนาะมาเจาะนะฮะสิ่งที่ทำง่ายที่สุดนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือการผสมตัวละครครับ อย่างเช่น เราเอาสี่ดาวผสมกับสี่ดาวนะครับ ก็จะได้เป็นห้าดาว แล้วเอาห้าดาวบวกห้ากับห้าดาวบวกห้าก็จะได้เป็นหกดาวนะครับเฮ้ยเป็นไงง่ายไหมอ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วกันนะครับก็ไปที่ผสมเนาะนี่ฮะเดี๋ยวเราจะผสมตัวห้าดาวกันก่อนนะนี่ครับเนาะผสมสี่ดาวสองตัว
ฉันโจมตีจากความมืด
ให้กลายเป็นห้าดาวครับผมนี่ผสมไปเลยฮะปึ๊บแล้วตรงนี้มีโอกาสนะครับที่จะได้ตัวเทพๆนะซึ่งไม่ใช่ตัวนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็พอเราผสมใช่ไหมนี่ฮะตัวละครนะครับสี่ดาวนะฮะที่เราทำเสร็จแล้วเนาะทำมาเป็นห้าดาวแบบนี้ครับนี่ตัวนี้ก็จะกลายเป็นหกดาวเพื่อนๆนี่ไปลุ้นกันครับผมปึ๊บปั๊บขอนะฮะขอเป็นอะไรเดียแทโอนะหรือไม่ก็บิสกิตแล้วกันเนาะนะฮะวิได้ไหมโอ้ไม่ได้ครับผมนะได้เป็นน้องแคตตี้มาเนาะนะครับนี่เราก็จะได้แคตตี้มาหนึ่งตัวนะครับ
แค่นี้พังแล้วเหรอเมียว
แบบนี้เนาะซึ่งนะครับแรกๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆทำไหวนะให้นะครับทำไปเลยเนาะตัวห้าดาวนะครับ เมื่อกี้เราทำสี่ดาวเนาะสี่ดาวได้ออกมาเป็นห้าดาวนะครับห้าดาวเนี่ยก็เอาห้าดาวนะครับอัพบวกห้านะครับ ซึ่งใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ แนะนำว่าให้เอาตัวลูกสมุนนะฮะที่มันฟาร์มเวลเสร็จแล้วครับเนาะพวกสองดาวหนึ่งดาวสามดาวอะไรพวกนี้ที่เวลเต็มนะนะครับไปทำเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่มีตัวละครบอฟาร์ม ruby นะครับอืมเอ๊ะเมื่อกี้ผมได้ใครมานะห้าดาว เดี๋ยวสักครู่นะ <laughs> จำไม่ได้ทุกคนห้าดาวที่ไม่ใช่หกดาวนะครับอืมมันน่าจะไล่ตามเกียรติเนาะตามสี่นะเออนะฮะน่าจะได้ใครมา นี่นี่ได้ตัวนี้มาเนาะนะตัวนี้เขาก็ไปฟาร์มให้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราต้องทำสี่ดาวนะครับ มาเป็นห้าดาวอีกอ่ะทีนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวเราไปทำในส่วนของแทโอนดีกว่านะครับออกมาก่อนนะ
เสียจริง
นะ แทโอนะครับแล้วก็ ในส่วนของนะครับ นี่นะ อันนี้คือค่าพีจำกัดนะครับก็คือทำดาวเนาะต้องเปิดตัวซ้ำมาเนาะแล้วก็ มีในส่วนของ อัพ skill นะครับอันนี้ต้องใช้ผลึกนะผลึกที่มันเป็นตรงนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูด้วยเนาะแล้วก็มีอัปเกรดขั้นสุดนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเพื่อนๆเราจะนะครับเอาแทโอเนาะไปอัปเกรดขั้นสุดนะครับโดย ใช้ตัวห้าดาวนะแต่ว่า อันดาวของเราออกตัวนี้ตัวนี้นะฮะ กำลังต่อสู้อยู่เนาะอ่ะเราไม่เอาครับเราออกมาเลยนะฮะนี่ ไม่ต้องเก็บเวลแล้วนะไปนะฮะ เราจะเจาะช่องตรงนี้นะทุกคนนะนี่ครับเราจะเจาะช่องตรงนี้นะช่องอาวุธก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปทำมาอีกตัวหนึ่งเนาะเราก็มาเจาะนะครับนี่เป็นช่อง
ขอแสงจันทร์
ของ
สถิตในดาบเล่มนี้
อุปกรณ์นะครับนี่เห็นไหมเรียบร้อยครับอ่า แค่นี้นะครับเราก็ได้นะครับป่าไทโอนะซึ่ง
อ่อนหัดเสียจริง
อุปกรณ์ตรงนี้พร้อมฮะนี่ใส่เข้าไปนะครับก็จะได้เป็นเซตใหม่ อันนี้ให้เพื่อนๆนะครับหาเนาะที่มันเป็นคีนะฮะ นี่อันนี้คีไหมถ้าไม่คีเราก็ไปหาเองก็ได้ครับนี่ ถ้ายังไม่มีก็แนะนำให้ไปฟาร์มเนาะนะครับซึ่งณตอนนี้เดี๋ยวผมน่าจะต้องไปฟาร์มเพิ่มนะ <laughs> นะครับน่าจะไม่พอนะของน่าจะไม่เพียงพอใส่ให้นะครับที่มันเป็นเซตคี ก็น่าจะได้เป็น โจมตีกายภาพเนาะพลังโจมตีทั้งหมดนะครับ ก็น่าจะต้องอันนี้แหละอ่ะเดี๋ยวใส่ไปก่อนนะครับปุ๊บนี่เห็นไหมค่าพลังขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราบวกสักเก้าแล้วกันเนาะ ถ้าให้ดีนะครับแทโอเนี่ยถ้าเกิดว่า
มาลองดูกันสักตั้ง
ณปัจจุบันนะครับณปัจจุบันเนาะ ใส่เป็นเซตคีนะครับเออเวลาตีมันก็จะคีนะ
อ่อนหัดเสียจริง
นี่ฮะตรงเนี้ย หาเป็นครินะครับในความเออใส่เป็น critical นะครับนี่ อันนี้ใส่เป็นพลังโจมตีนะครับอาจจะไม่คีเท่าไหร่ซึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากหาของคีมาใส่เนาะมันมีวิธีครับ คุณจะต้องทำแทโอเป็น ซี หก นะครับ ซี หก ก็คือ นี่ครับข้ามขีดจำกัดเนาะตอนนี้ของผมเนี่ยเป็น ซี หนึ่ง ใช่ไหมเนี่ย ซี สอง เพิ่มพลังโจมตีนะครับอีกหกเนาะ แล้วก็นะครับนี่จะได้นะครับเนาะที่เขาบอกว่า เอ่อแทโอเนี่ยให้ทำ ซี สอง นะเนี่ยฮะ ซี สอง จะได้ในเรื่องของ passive เนาะนะครับนี่ เอ่อความเสียหายนะครับทั้งหมดไม่มีผลเนาะถูกโจมตีสามครั้งนะครับเมื่อตายจะคืนชีพเนาะต่อเนื่องสอง turn แล้วก็ทำงานหนึ่งครั้งต่อสู้ นะครับเนี่ยเมื่ออมตะทำงานจะถูก reset skill นะครับนี่อันนี้คือ ที่เพิ่มเข้ามาเนาะแล้วก็ ซี สาม ซี สี่ ซี ห้า ซี หก นะครับ ซี หก ก็คือจะเพิ่มอันนี้ขึ้นมานะครับ ซี หก เนี่ยนะครับจะ สามารถนะครับ นี่อันนี้ปลดล็อกขึ้นมาเนาะนี่ฮะผลเพิ่มคือปรับใช้อัตรา critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเนาะมีงบนะครับทำไทโอถึง ซี หก ได้เนาะนะครับ เราจะไม่ต้องใส่ของตรงนี้คีย์แล้วนะเราจะใส่เป็นเนี่ยความเสียหาย
อ่อนหัดเสียจริง
cri นะครับเออเดี๋ยวพลังโจมตีทั้งหมดได้เลยเนาะแต่ถ้าตอนนี้อยากให้ cri คุณก็ต้องใส่สองช่องนี้เป็น cri นะครับก็ จะต้องนะครับไปหากัน <laughs> ไปหาก็คือลงดันวัวนั่นเองเนาะ ซึ่งทีนี้นะครับในส่วนของการอัพ skill แทโอสำคัญไหมก็ต้องบอกว่าสำคัญนะ ซึ่งการที่เราจะอัพ skill นะครับเราจะต้องไปที่นะครับ ร้านค้านะนี่ฮะ
หาอะไรอยู่เหรอคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ
ถ้าณตอนนี้เนาะที่มีร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับนี่อันนี้อันนึงแล้วนะก็จะเป็นหินอัพ skill สองแสงนะครับอันนี้แนะนำว่า ไทโอตัวแรกเลยนะ The Bag นะครับแล้วก็ไทโอเนี่ยสามารถฟาร์มฝันร้ายได้ด้วยเนาะ นะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของนี่มีโทปาร์ตเนาะ แล้วก็ arena ครับเพื่อนๆนี่ arena เนาะแต้ม arena เก็บได้ครับนี่เอาไปซื้อฮะนี่ห้าพันเนาะนะครับ ซื้อได้สี่ครั้งต้องบอกว่าก้อนนี้แพงแล้วถ้าเติมเงินเนี่ยเผลอๆเนี่ยก้อนละพันเลยนะทุกคนนะ <laughs> นะครับก็ วิธีหาเนาะเนี่ยฮะ ตี arena บ่อยๆนะครับแล้วก็ไปซื้อตรงนี้นะเก็บไปซื้อให้ได้นะครับแล้วก็โทปัส ถ้าพอเนาะถ้าถึงเนาะตรงนี้สามพันก็ค่อนข้างคุ้มนะครับ อีกที่หนึ่งก็เนี่ยเนื้อเรื่องครับผมนะเราก็จะมีให้เล่นตรงร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับซึ่งยังไม่มาต้องรออีกห้าวันอันนี้แลกได้ครั้งหนึ่งนะก็ใช้ผลึกนะครับตรงนี้อีกเนาะก็สามที่แล้วนะถ้าเกิดใครจะหานอกจากเติมเงินนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ฟาร์มเวลมอนเรื่อยๆเนี่ยฟาร์มไปแล้วก็ผสมนะตรงนี้พยายามทำ quest ให้เสร็จนะครับแล้วก็กิจกรรมตรงนี้นะเอ่อในเรื่องของฟาร์ม ruby เนาะก็พยายามไล่ไปให้มันไกลที่สุดนะเพื่อนๆนะครับ นี่นะฮะ อันไหนทำได้ก็กดรับไปเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่านะครับดันเนื้อเรื่องเนี่ยถ้าเพื่อนๆลงไม่ไหวนะให้ทำแบบผมนะครับก็คือเจาะแถโอนะครับเนี่ยใส่อุปกรณ์เนาะมันจะได้ damage เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งซึ่งช่วยฟาร์มได้ค่อนข้างดีก็คือเลนะครับเลเนี่ยมันทำปลดค่อนข้างง่ายนะ ถ้าไม่ใครที่ยังไม่ปลดนะครับก็แนะนำว่าให้ไปผสมหรือว่าไปหา นะครับนี่ข้ามเอ่อข้ามอันนี้เนาะ แล้วก็นี่ฮะเลนะครับปึ๊บเห็นไหม ถ้าตรงนี้เราทำสองดาวนะอันนี้ที่เราได้เพิ่มขึ้นมาเนาะนะครับนี่ เอ่อติดพิษนะครับในการโจมตี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะต่อเนื่องสอง turn เนี่ยเห็นไหมสิ่งที่เราจะได้เพิ่มขึ้นมานะครับเออจาก ซี สอง นะแล้วก็ถ้าเกิดว่า ซี หก นะครับเนาะ ซี หก อันนี้ก็จะได้ ในส่วนของ นี่ครับ อันนี้ขึ้นมาก็คือผลเพิ่มโจมตีเนาะสามสิบเอ็ดนะครับอันนี้ก็คือไปฟาร์มดันได้นะแล้วเลเนี่ยมันเป็นตัวที่ คุณมีโอกาสเปิดออกได้นะหรือว่านะครับอีกที่หนึ่งถ้าเปิดไม่ออก นะครับก็นี่เลยห้องฝึกฝีมือผมไปรวมมาแล้วนะผมไปกดเลมาแล้วนะครับเลเนี่ย รายสัปดาห์นะครับเราทำได้สัปดาห์ละตัวเนาะนะครับใครอยากได้ตัวไหนก็มากดทำนะฮะ เนี่ยสมมุติว่าอยากได้ซาร่าก็ใช้สามดาวสี่ตัวเองนะค่อนข้างดีเลยนะระบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะนะเจาะไทโออีกช่องหนึ่งนะครับซึ่ง เราจะต้องใช้นะครับมอนห้าดาวเนาะนะฮะ ห้าดาวสองตัวนะครับบวกห้าทำเป็นหกดาว อ่าอันนี้ผมของผมน่าจะไม่ค่อยมีแล้วแหละ นะครับเดี๋ยวน่าจะทำเป็น ลีโอใช่ไหมลีโอเอาเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะเอาเป็นพวกเกรดต่ำๆนะฮะทุกคน เราจะได้ไม่เสียดายภายหลังครับอย่างเช่นในตัวเนี้ย อันนี้คือตัวห้าดาวเนาะ ที่เราทำไว้เดี๋ยวบวกห้านะครับเอาไปทำเป็นหกดาวแล้วก็ ตัวนี้ครับผมอ่ะ อัปเกรดครับผมนะ กดไปเลยก็ได้ครับ แต่ถ้ามันยังไม่ เวลสามสิบก็เสียดายเหมือนกันนะเอาไปเวลก่อนก็ได้อันนี้ผมกดให้ดูเลยแล้วกันเนาะ คือแนะนำว่าเอาตัวที่เวลสามสิบมาทำดีกว่า จะค่อนข้างคุ้มค่ากว่านะครับแล้วก็ ตัวนี้เนาะสี่ดาวนะครับนี่ลงทะเบียนไปป้าบก็ให้ แต่ผมเนี่ยอะไรยังเยอะอยู่นะ เออก็ <laughs> อะไรยังเยอะอยู่ก็ว่า นะครับ ถ้ามันหมดจริงๆก็ไปเอาพวกสามดาวนะเพื่อนๆนะมากินได้ครับ เนี่ย สามดาวนะสามดาวกินเข้าไปฮะ เพื่อที่จะเป็นบวกห้านะครับ นี่พอบวกห้าแล้วนะครับ เราก็กดผสมเนาะ แล้วก็สี่ดาวผสมกับสี่ดาวนะครับ นี่ก็จะได้เป็นห้าดาวนะครับ ขอลุ้นตัวดีๆ โอ้โห ไม่ดีแล้วแหละ นะครับ เมื่อเราได้ห้าดาวเนาะนะครับ เราก็เอาห้าดาวไปทำห้าดาวผสมเป็นหกดาวนะครับ ทีนี้แหละบอกเลยว่า ไอ ดี เราก็จะเติบโตแน่นอนอะซึ่ง ตัวนี้มีไหม โอ้โห เนี่ย ถามว่าจะกดไหม ไม่กดนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเก็บเวลก่อนเนาะนะครับ เพราะว่า
อ่อนหัดเสียจริง
มันคือรูบี้ทั้งนั้นเลยทุกคนนะฮะ ไปเดี๋ยวไปลองนะฮะ สุ่มให้ดูนิดนึงแล้วกันเนาะสำหรับตู้สุ่ม
สวัสดี
ตู้สุ่มก็จะมีตัวขาวเนาะ ตัวขาวตอนนี้ยังเก็บไม่ครบนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า เอ่อผมจะได้เนาะในส่วนของตัวนี้ไหมนะนี่นี่นี่ฮะ บิสกิตเนาะนะครับ ตัวนี้เก่งนะฮะ ก็พยายามเลือกบิสกิตหรือว่าเป็น ดอนฮีนะครับ ใช้อนาคตได้เนาะนะฮะ ตั๋วตรงนี้เดี๋ยวได้จากไหนเดี๋ยวพาไปดูเนี่ยนะ แล้วก็แทโอครับผม นี่ผมจะเอา ซี สอง ทุกคนนะ ขอสักพันหนึ่งแล้วกัน อีกพันหนึ่งเดี๋ยวเหลือไว้ซื้อรูบี้บ้างเนาะ ไปฮะ อีกแปดสิบเอ็ดครั้งไปฮะ
ขอให้ฝันเป็นจริง
ขอสวยๆหน่อย ขอสวยๆหน่อยฮะ มาไหม ตรงนี้ไม่ลุ้นก็ได้นะ ใครจะลุ้นดูสี่การก็ได้นะ แต่ขาวมาหลายรอบแล้ว รอบนี้น่าจะทองแล้วแหละ เออ ถ้าขาวอีกก็เกินไปนะทุกคนนะ นี่ไง มาแล้วสีทองนะครับ และแทโอผมอยู่ในนี้หรือเปล่าครับ น่าจะกริบนะ เพราะว่าไม่มีแสงม่วงๆออกมาเนาะ อันนี้ใครอะ
เก่งมากแมกนัม
อุ sniper ครับผมนะ ขอเป็นน้องเจน เจนใช่ไหม ไม่ใช่เจนสิ ขอเป็นเลแล้วกันนะ
ดันตกเป็นเป้าหมายของฉัน
เออนี่ฮะ เดี๋ยวไปปลด เดี๋ยวไปปลดจะได้โหดไง
ก็ซวยไปนะ
เดี๋ยวไปฝากนี่มันเจนนี่นะ โอ้ ไม่ใช่เลฮะ
คืนนี้ต้องฉลองด้วยเหล้ารัม
คนละตัวแล้วก็นี่ครับผมนะ วิกตอเรียนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ นี่ฮะ นี่ก็เปิดไปเรื่อยๆนะ เพชร รูบี้นะ เรียกรูบี้แล้วกันนะ อย่าใช้จนหมดนะครับ เอาไว้ เอาไว้ซื้อกุญแจด้วยนะครับ ถามว่าผมซื้อประมาณไหน
หาอะไรอยู่ล่ะคะ
ผมซื้อประมาณเนี่ย ผมซื้อแค่จริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆซื้อได้หมดเลยนะ
มีทุกอย่างเลยค่ะ
ในส่วนของ นี่ครับ ตรงเนี้ยแปดสิบก็ซื้อได้ มันอาจจะขาดทุนนิดนึง แต่ว่ามันได้เงิน แล้วก็เลเวลมอนเพิ่มขึ้นมาเนาะนะครับ เอามาทำปลดล็อกช่องอะไรประมาณนี้มันก็คุ้มอยู่นะ <laughs> เรียกว่า อาจจะนะครับ อาจจะแบบขาดทุนรูบี้แต่มันได้อย่างอื่นเพิ่มขึ้นมาเนาะนะครับผม ก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้ก่อนจะจากกันไปมาเดี๋ยวผมไปลงในส่วนของด่านให้ดูแล้วกัน ผจญภัยนะครับ ผจญภัยเนี่ยผมถึงอยู่แมป แปดเนาะ นี่ครับแมปท่าเรือนะ นี่นะครับแปดขีดเท่าไหร่ แปดขีดยี่สิบใช่ไหมนี่ครับผมนะ แปดขีดยี่สิบนะครับแปดสิบขีดยี่สิบปุ๊บตอนนี้ผมใช้เลเนาะนะครับ นี่ เลนะครับยังจบ ได้ประมาณนี้ของนะแล้วก็ ปลดล็อก ซี สอง นะไทโอนะครับไทโอเรามีอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งแล้วนะ ก็น่าจะแรงขึ้นเนาะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครไม่ผ่านเนี่ยก็ใช้เป็นลีน่าเนาะหรือว่าปั้นตัวฮิวอีกตัวหนึ่งเป็นคารอนก็ได้นะว่ายืนสองตัวนะครับเราเอสออกไปนะใส่เป็นตัว แท้งก็ได้เนาะนะ อันนี้ผมเอาเอสมาด้วยนะ เอสก็ตายง่ายครับ <laughs> ยังไม่ได้ปั้นเลย เอาละครับมาถึงก็ buff ก่อนนะนี่แล้วเดี๋ยวเราก็แทโอตีตีนะมี อันนี้ชื่ออะไรนะ ลืมชื่อนะฮะ เลเนาะเออเนี่ยชื่อคล้ายๆกับเจนเลยนะ คล้ายๆกันคล้ายๆกันแต่ว่าตัวนี้นี่ wind walk ได้เนาะนี่แทโอฟันเข้าไปครับแรงขึ้นไหมหลังจากเจาะนะฮะอาวุธไปหนึ่งช่องนะครับ ถ้าเจาะสองช่องได้เนี่ยบอกเลยว่า arena เนี่ยโหดเลยนะใครที่อยากแบบไต่ arena ตึงๆเนี่ยก็แนะนำว่า เจาะไปเลยสองช่องนะนะฮะ อีกตัวหนึ่งหลังจากแทโอนะครับที่ควรเจาะสมมุติว่าคุณมีบิกิตอ่ะคุณเอาบิกิตไปก็ใช้ได้ยาวก็เจาะบิกิตก็ได้เนาะหรือว่าใครที่ฟาร์มหาของครับไปเจาะเอปาด้าครับเนาะเอปาด้าสองช่องเนี่ยคุณสามารถเรียกว่าฟาร์มดันวัวนะฮะขึ้นไปนู่นน่ะ อันนี้เราค่อยตีแล้วกันตีธรรมดาก็ตายแล้วเนาะ ดันวัวนู่นน่ะขึ้นไปประมาณชั้นสิบผมว่าได้อยู่นะนะฮะ ถ้าเอปาด้า เจาะสองช่องนะครับนี่ตีเข้าไปเห็นไหมมีเลมาช่วยฟาร์มครับผมนะมันจะได้แบบเคลียร์ค่อนข้างง่ายนะครับหรือใครเบื่อเอสตายนะเอาอีวานมาใส่ก็ได้ครับเราเหลือตัวฮิวสองตัวนะครับ ถ้ามีบิกิตเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเล่นโคตรง่าย <laughs> แต่ไม่มีไง แต่เดี๋ยวคงได้แล้วเล่นไปเรื่อยๆเนาะเล่นไปเรื่อยๆหรือถ้าแบบใครมีงบก็แนะนำว่าเติมไปเลยครับ <laughs> เพื่อนผมเนี่ยเติมแบบโอ้โหตัวนี่แบบอย่างตึงมีทั้งจอห์นฮีมีทั้งบิกิตแล้วก็แทโอนี่ปลดเข้าไป ซี สอง ซี สาม แล้วมั้งอืมเขาบอกว่าเติมไป สองพัน เองดวงดีๆนะฮะ ก็นะมันเป็นเกมกาชานะทุกคนนะ เรื่องดวงก็สำคัญนะครับนี่เราเน้นฟาร์มไปก่อนนะมันด่านที่มันลงท้ายด้วยเลขสิบเนี่ย มันอาจจะยากเสมอนะฮะเดี๋ยวก็ผ่านนะครับ พยายามดันด่านได้ไกลที่สุดนะครับมันจะได้ฟาร์มฝันร้ายได้พอถ้าเกิดเราดันด่านได้ไกลที่สุดนะครับฟาร์มฝันร้ายได้เนี่ยเราก็สบายนะนะฮะ ตรงนี้อาจจะลำบากกัดฟันนิดนึง ถ้าไม่ผ่านก็มาฟาร์มเก็บเวลมอนนะเก็บเอ่อเอาไปเจาะช่องนะครับเนาะเจาะ แทโอเจาะเลก็ได้นะ เลก็ได้ใช้ถ้าเกิดคุณไม่ใช่สายเติมเยอะนะ คุณแบบว่า ไม่มีมอนเยอะเงี้ยใช้เลตัวแจกก็ได้เนี่ยมันหกดาวบวกห้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทำง่ายด้วยทำซีง่ายด้วยนะปลดเอานะ นี่ครับผมเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็เหลือง่ายแล้วนะ ทีนี้ด่านมันก็ง่ายแล้วเราก็ไถด่านได้รัวๆนะทุกคนนะนี่ฮะปึ๊บ
เสียงรบกวนหายไปได้สักที
นี่ครับผมนะทีนี้กับพื้นที่ต่อไปอ่าพื้นที่ต่อไปเดี๋ยวผมลองไถดูอีกสักด่านแล้วกันนะครับทีนี้ง่ายละ นะครับ เรียกว่า buff มาก่อนนะเอาความแรงนะกูไม่ตาย <laughs> ไปแถโอฮะเดี๋ยวอาวุธนะอาวุธเราคงต้องไปฟาร์มหา critical กันต่อนะสำหรับด่านเจ็ดแล้วก็เดี๋ยวปั้นตัวไปเรื่อยๆเนาะนะครับก็คงจับเจออีกทีนึงก็เนี่ย สามารถฟาร์มด่านสิบได้เห็นไหมคือคีปส้มเนี่ยคือแรงจัดเลยนะครับแต่ว่าของมันหาค่อนข้างยากเนาะ ต้องอาศัยการฟาร์มนะอย่างเยอะ นอกจากนอกจากคุณจะมีงบอะ นอกจากคุณจะมีงบเยอะแล้วคือเปิด ซี หก ไปเลยครับ <laughs> ไม่ต้องมาใส่เซตคีใส่เซตคี damage ใส่ attack ไปได้เลยครับผมนี่เรียกก็เลตีเห็นไหมง่ายเลยนะครับ
สิ่งรบกวนหายไปได้สักที
เนาะ จบเรียบร้อยนะอันนี้ก็เดี๋ยวไถไปเรื่อยๆนะนะให้ครบแปด ขีดสามสิบนะครับอืม นี่พอเราจบด่านเห็นไหมเราเดินไปถึงตรงนี้ฮะนี่ของก็ได้อีกนะครับ เนี่ยแล้วตัวขาวที่ผมบอกแล้วก็คือคุณมาเคลียร์ตรงนี้เห็นไหมตัวขาวจะได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ย ตรงนักพัฒนานะครับเนี่ยแล้วก็ฟาร์ม ruby เนาะตรงนี้จะได้เยอะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆฮะ เนี่ยทำ quest ได้เสร็จนะฮะตรงนี้นะครับมันก็จะได้ของค่อนข้างเยอะนะครับผม เอาละครับเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆนะแล้วก็อย่าลืมไปลงหอคอยกันด้วยเนาะนะครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรหรือเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกม Seven Knight นะครับ Rebirth วันนี้ก็ลาไปก่อนยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้เนาะเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม